คู่ต่อไป ฟุตบอลหญิง15 ปี ระหว่างสีฟ้ากับสีส้ม สีฟ้านำทีมโดยเชอรี่ น้องแป้ง ครับ ฟาร์มแอน มะปาง นี่จอมพลังครับ ไออายแล้วก็ โอ้ยเมย์โอ้โหจำชื่อสีได้สีส้มนำทีมโดย เจ้าฝ่ายส่งลูกให้น้องฟาร์มลำเลียงบอลไม่ติดเจ้าโมเจ้าฟาร์มแม่ เจ้าเมตัวใหญ่มากครับแม่คนน่ากลัว มาแล้วครับเจ้าอายทั้งพี่อายทั้งพี่โอ้ ไปแล้วเจ้าโมนี่ไงตัวเต็งของนสวรรค์เจ้าโมเลี้ยงเดียวเลี้ยงเดียวแม่ยัง ติดยังติดเจ้าแป้งโอ้ประตูจับเตะโดงลูกเตะโดงโอ้ยปวดนั่นไงเจ้าแป้งทำครบคุบคุบคุบอ๋อเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าแล้วนะครับแม่ ไอ้หัวหยองยิงเข้าไปแล้ว เดลี่ส่งให้เจ้าแอนเจ้าแอนให้เจ้าฟาร์มเอาฟาร์มโอ้ยแผนกชนครับ ระวังด้วยระวังด้วยมันจะเจ็บไปแล้วเจ้าแอนไปแล้วไปแล้วครับเจ้าแอนเจอรี่ เจ้าหัวเมงยังได้เอาเตะผิดเตะถูกเจ้าน้ำเอาแล้วเอายิงแล้วเมง เต่าน้ำว่าไงเต่าน้ำเอาเลยหัวเมงคนเดียวไปแล้วไปโมไปหัวเมงโอ้โหลากเดียวครับเจ้าเมงเจ้าเมงลากเดียว เดี๋ยวยิงให้ดูเดี๋ยวยิงให้ดูเอาปาพระกรรมการนะ ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยลูก สีฟ้าตั้งกำแพงลูกสีฟ้ากำแพง3 คน หันหน้าลูกหันหน้ามาปังปะปังหันหน้าฟุตบอลลูกหันหน้าเจลลี่หันหน้าลูกแอน บังส่วนสำคัญไหมลูกยังไงก็เตะไม่โดน สีส้มสวยลูกแม่ สีฟ้า ยิงเต็มข้อ เจ้าโมโอ้ เข้าไปอีกแล้วครับ สีฟ้าเคลียร์ครับ ติดสีส้มเจ้าเบง เจ้าหัวหยองครับหัวหยองยังได้อยู่แม่ติดเจ้ามาปังมาปังติดเจ้าฟาร์มเจ้าอายเจ้าฟาร์ม ต่อมาแล้วเจ้าเมงโอ้โหดันดีหัวเมงนี่เอาลูกลุยลูกลุยลูกลุยลูกเบียดกันไปกับเจ้าฟาร์ม โอ้โหเจ้าฟาร์มมันใจสู้ไปแล้วไปแล้ว ติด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 มาปังไปแล้วครับดีแล้วเอาอีกแล้วเอาเจ้าขวัญยิงเลยแม่ จับเตะไกลๆแป้ง เตะไกลๆ ลูกนี้นี่ ยังอยู่กับสีส้มเจ้าโมแล้วเจ้าโมยิงแล้วติดโต เจ้าแป้งเตะลงติดสีส้ม สีส้มสีส้มเจ้าโมสีฟ้าไปไหนลูกสีฟ้าโอ้โห ประตูเก่งมากครับสีฟ้ามาแล้วเจ้าไอ เจ้าไอสีฟ้า สีส้มสีส้มแม่เจ้ามิวมาเลยเจ้าปามส่งบอลไกลส่งบอลไกลลูก เออรี่ไปลูกไป ไปสีฟ้าเลี้ยงไปเร็วเร็วเร็วสีฟ้าเร็วสีฟ้าสีส้ม เจ้ามิว เจ้ามิวเล่นต่อเล่นต่อลูกแม่เอาเจ้าแอนแล้วลูกเร็ว สีฟ้าเจ้าแอนเลี้ยงมาลูกเลี้ยงมาเลี้ยงมาให้เจ้าปาข้างหน้าเตะโอ้โหไม่ไปลูก
DRAGON pana มันบ่จ้ะ
ไปส่งสวยนะครับลูกนี้เจ้าขวัญเจ้าโมยืนตัวเดียวเดียวเลยสีฟ้าวิ่งตามบอลลูก
จำได้เลย
ยิงแล้ว
แล้วก็เศร้า
ประตูมันเก่งสีฟ้าเนี่ย เจ้าแป้งเนี่ยเก่งมากครับประตู ไปแล้วครับเจ้าเมียวสีส้มสีส้มเอามาแล้วเจ้าฟาร์มไปแล้วคนเดียวเลยวิ่งไอ้เมงไปไปแล้ววิ่งกันไป ตีสีส้ม เจ้าเมงยังได้บอลอยู่เจ้าแอนโอ้ย
ไม่อย่างชอบเลย
เจ็บขาแล้วครับนักกีฬาสีส้ม ไปเจ้าฟาร์มอยู่ข้างหน้าลูกไปกอดคอประตูไว้ เออรี่เตะแรงๆนั่นไงเจ้าฟาร์มไปโอ้ย ไอเตะแรงลูก ได้แล้วเจ้าฟาร์มได้แล้วได้แล้วประตูประตูโอ้ สีฟ้าไม่ต้องขึ้นลูกทับสนามบุกเลย ตั้งเตะลูกตั้งเตะบิว นั่นไงครับสีฟ้าเจ้าแอนไปแล้วเจ้าฟ้าอีกลูกหนึ่งสิไปลูกไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเจ้าแอนแอนยิงลูกโอ้ ยจับเตะลูกบิว เตะยาวๆนี่ ไปครับสีฟ้าเชเล่โอ้ยสี สีสีไปแล้วให้เพื่อนเลยลูกขวัญส่งให้เจ้าโมเจ้าโมยืนรอสบายใจสีฟ้าวิ่งไวลูกไปเอาบอลโอ้โหสงสารประตูเลยนั่นไงโอ้ยเลี้ยงไปเตะประตูเดียว ตูเตะโด่งขึ้นมา มาปางเลี้ยงลูกสวยลูกมาปางเจ้าไอ ยังติดสีส้มเจ้าเมงเจ้าเมงไปเองเน้นลองยิงมันดิไอ้เจ้าโมเจ้าเมงเจ้าเมงหลอกสวยโอ้โห เจ้าเมงเจ้าเมงหลอกอีกไม่เลยเจ้าเมงเอาเจ้าโมเจ้าโมโอ้ สีส้มนี่มันใจสู้จริง สีฟ้าเคลียร์ลูก เชอรี่ส่งให้เจ้าฟาร์มเจ้าฟาร์มส่งให้เจ้าแอบไปแล้วครับเชอรี่ทันไม่ทันเชอรี่จิ้มเลยลูกเดียว เริ่มตีขยับมาเรื่อยๆครับ
สามยังไงแอดวุนได้สองอันนี้ได้สองสามสีส้มสามสีนี่สอง
สกอร์ 4-1 แล้วเหรอ
ที่แย่ง
อ๋อ 3-1อ๋อ
ยี่เปียกวอลเลนสามสามเจ็ด
สีส้มเคลียร์ลูก เจ้าเมง แม่เล่นใจเย็นนะครับสีส้มฝ่ายแล้ว นี่ไงเจ้าแอนแม่ ไปแล้วยังเอาแล้ว 3-1 ครับสีส้ม เจ้าแอนส่งบอลไปไกลไอ้เจ้าฟาร์มคนเดียวลูกไปคนเดียวคนเดียวคนเดียว ประตู จับเตะยาวๆลูกนี่ไง ตบสีฟ้าสีฟ้าเจ้าเชอรี่เชอรี่มองเพื่อน เห็นครับลูกนี้ ยิงไกลเลย
โอ้สีส้มยืนให้เขาเตะ
สีฟ้าลูกเราบุกลูกขึ้นมาลูกสีฟ้า จิ้มแรงๆลูกจิ้มแรงเข้าประตูอย่างเดียว เชอรี่ยิงไกลครับลูกนี้แม่ เตะมุมครับนี่เตะมุม สีฟ้าสีฟ้าลูก เตะมาสวยครับลูกนี้ สีฟ้าเจ้าแอนทันไหมอุ้ยล้มก่อนครับ เอาเราสีฟ้าเราจะอายเราเจ้าขวัญแล้วลูกเมย์ไอ้เจ้าขวัญแล้วลูกเราวิ่งสุดชีวิตเอ้ย ยังทันอยู่ลูกยังทันอยู่ยังทันอยู่ มาปางว่าไงมาปางลูกมาปาง มาปางส่งไปส่งแม่ มาปางโอ้ลูกนี้ออกไปแล้วครับสีส้ม ทุ่มลูก สีส้มทุ่มให้เพื่อนไกลๆครับ ไปแล้วเจ้าโมเจ้าโมคนเดียวอีกแล้วเจ้าโมอีกแล้วเจ้าโม โอ้ยแม่ดาวยิงของ มาชมครึ่งสองของฟุตบอลหญิง15 ปี บอลอยู่ในขาของสีส้มสีส้มสีส้มเจ้าหยองแม่เตะไม่ถูกเจ้าไปแล้วครับเจ้าโม เจ้าโมไปอีกแล้วใช้เดียวแล้วเจ้าโมไปแล้วเตะตรงมาแน่ยังทันไหมแม่วันนี้ไม่ธรรมดาสีส้มโอ้ย ยังได้อยู่ครับป้าปังเจ้าเมงเจ้าเมงเจ้าฟาร์มเตะออกมาไปแล้วเจ้าแอนมาแล้วเจ้าแอน ไปแล้วครับไปแล้วครับไปคนเดียวลูกไปคนเดียวเลยไปแล้วเจ้าไอ ไปแล้วเจ้าแอนไปแล้วครับเจ้าแอน ไปแล้วครับ
เด้
ไปแล้วครับเจ้าแอน
เดี๋ยวกับบีมเด้
ยิงให้ประตูนั่นไง
ตาบอกพูดแล้วตา
ลูกนี้ไม่เข้าครับเจ้าฟาร์มยังเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจ้าฟาร์ม โอ้
เนี่ยช่อง
ประตูสีส้มมันไม่มีมือไง
เนี่ยภาษาอังกฤษ
ไม่จับเลยเนี่ยวันนี้
อะไรตาคนของมังแด
เอามาเคลียร์แล้วก็มาเคลียร์
เอาต้องตา ก็กดเข้า YouTube ละ
เดี๋ยวตาลองกดออกก่อนไหมที่กดเข้าแบบเนี้ย
โอ้ยมันเป็นคนสั่งช่องมันก็กดได้ด้วย
แต่กองก็ต้องไปพิมพ์ตัวนี้ต้องไปกดแว่นตานี่แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ ตัวมันจะให้เข้าได้
โอ้บอกก็ได้บอกก็ได้ไม่ยังหรอ
ดากอนชาแนล
เว่าก็ได้ DRAGON pana
บอกดากอนพนะ
ดาก่อนพนา
ภาษาอังกฤษบอก
ภาษาอังกฤษ
ดาก่อนพนา
แล้วครับบอลอยู่เจ้าโมสีส้มเจ้าโมแม่ยังใจสู้ลากบอลนี่ เจ้าโมครับ เจ้าโมจะเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลอยู่ ยังอยู่ในทางสีส้มเจ้าน้ำ เจ้าน้ำยังติดจังติดเจ้าไอ เจ้าไอสีฟ้าเอาอยู่ มาครับเจ้าน้ำยังทันอยู่ น้ำยังทันอยู่น้ำ ยิงแล้วแม่ลูกหนีออกด้านหลังไป
อ่ะคือผู้สูง เดี๋ยวมาช่วยมัน
สีฟ้าตั้งเตะสีฟ้าตั้งเตะลูก
จะอ่านกดบางไหนนี่นะ กลับได้ละ พี่แบบ
มาปางส่งบอลขึ้นมาให้เจ้าอาย เจ้าอายเจ้าอายส่งให้เจ้าฟาร์มไปแล้วครับสีฟ้าสี่ตัวข้างหน้าเจ้าแอนเรียกแล้วเจ้าแอนเจ้าแอนตัดเอาบอลไปเจ้าแอนไปแล้วไปแล้วเจ้าฟาร์มคนเดียวลูกคนเดียวเลย ส่งข้างหน้ามีเชอรี่อยู่เจ้าแอนสวยสวยสวยเจ้าแอนยิงแล้วโอ้ โห ประตูอย่างใหญ่ครับแต่ยิงลอดขา เจ้าโมให้เจ้าเปียว นี่เจ้าเปียวเคลียร์คืนครับ เจ้าโมเจ้าโม เจ้าโมที่ข้อเท้ามันดี ล็อกไปล็อกมาเจอรี่ ยังอยู่ที่เจ้าโม เจ้าโมนี่มีกรรมการหรือเปล่าครับ
ตรงเนี้ยก็ตรงเนี้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจ้าเม่งมาแล้วเจ้าเม่งมาแล้วยังทัน เม่งยังทันอยู่ล็อกบอลขึ้น นี่ เอา ลูกนี้กรรมการว่าไงครับให้เล่นต่อสีฟ้าไปครับ เจ้ามาปางมาปางมาปางไปอีกแล้วอีกลูกเดียวทันลูกนั่นแหละไปเลยคนเดียวคนเดียวแล้ว ดีไหมไปแล้วดีมากเจ้านี่โอ้ยสีฟ้าบุกห้าบุกสี่สีฟ้าไปแล้วเจ้าไอเจ้าไอยิงไกลๆลูก ยิง โอ้ยเกือบเข้าครับเจ้าไอยิงแม่ ลูกเตะมุมครับลูกสีฟ้า แม่ขอบคุณดนตรีเพราะๆนะครับ จากพ่อปตวัดนะครับแม่ ขอเสียงอีกหน่อยได้ไหมครับพ่อปต นักกีฬาอยากจะเต้น เอาละลูกสีฟ้า ดนตรีก็เพราะลูกแม่กีฬาเราก็เล่นครับ กองเชียร์สีส้ม เต้นเลยลูก กองเชียร์สีฟ้าเต้นได้เลยนะครับ นี่ ลูกตุ้มของสีฟ้าโดยเชอรี่ บอลอยู่ที่ทางสีส้มสีส้มสีฟ้า สีฟ้าสีส้มสีส้มเอาเจ้าแอนสีฟ้าเอาหยุดบอลในสีส้มสีส้มไปแล้วเจ้าไอเจ้าไอสีฟ้าเจ้าไอเอาแล้วเอาแล้วแม่ ลูกสมองสีส้มครับสีส้มครับ เจ้าขวัญ มองเพื่อน บอกให้ไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวทุ่มให้ลูกทุ่มมาแม่ ยังติดสีส้มเจ้าโมไปแล้วเจ้าโม เจ้าโมเลยโซ่แม่เจ้าโมยังติดเจ้าน้ำเจ้าน้ำ ไปแล้วครับไปเจ้าโมแล้วลูกนี้ลูกนี้แป้งแป้งโอ้ จับติดยาวๆโอ้ยลูกนี้ ยังติด ไปแล้วครับเอา เต่าทิพย์เต่าทิพย์มาแล้ว เต่าทิพย์เจ้าทิพย์ทิพย์มาสีส้มเจ้าขวัญ
โอ้ยอย่าบา
มะปาง
จ้าแท้บ่
หมาเต้าน้ำน้ำ หันไหมลูก ลูกนี้มะปางเตะออกไป
ในช่วงนี้ เดี๋ยวไป อะไร ขอเสียงคนที่อยากมีเมียน้อยดังๆหน่อยเร็ว เอาก็บอกเขาคางจะคล้องเสียจ้า แม่เบอร์ เขาคางอีหลี เดี๋ยวไปเมียน้อยคอย
สีส้มเตะมายังติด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  ยังติดสีฟ้าเจอนี่เจอนี่ เอาแล้วไงมาแล้วเจ้าโมเจ้าโมเจ้าโมเจอนี่เจ้าโมเจอนี่เจ้าแป้งเอาแล้วไงลอดขาเอา เดี๋ยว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  โอ้ ไม่รู้ใครเป็นประตูเลยทีเนี้ย ประตูสีฟ้ามีสี่คนเลยเมื่อกี้ ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกจุดโทษครับ เจ้าโมมอง โอ้แป้งคุบบอลคุบบอล หาอะไรจะฟาร์ม ส่งบอลลูกสวยครับไอวิ่งเร็วๆลูก ไอวิ่งไปแล้วเจ้าแอนแม่แอนวิ่งดีจังไปลูกไปแอนไปสวยมากแอน เจ้าโม เอ้ากรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา เดี๋ยว แม่ลูกนี้กำลังเตะไม่แรง เจ้าสีส้มโอ้โห ออกไปลูกแม่น่าเสียดาย ยิงแรงแต่มันออกลูกของไอ้เปรี้ยว สีฟ้าเจ้าแอนครับ ยิงแล้วโอ้ ไม่เข้าครับน่าเสียดาย สีส้มเจ้าเมงครับโอ้ยเข้าง่ายๆครับสีส้ม ผู้ชายม.3 มาหาครูลูกเร็ว สีฟ้าครับ โอ้ย ผู้รู้แล้วใครจะเป็นประตู สีส้ม เจ้าขวัญครับ โอ้ ง่ายๆ มะปางครับสีฟ้า เตะแม่โอ้สรุปแล้วว่าสีส้มเป็น